Good morning ชีวิตประจำวันหลังจากคุณชายไปทำงานแล้วทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลย จะบอกว่าฉันเป็นคนขี้เซามากจ้ะแม่ ลุกขึ้นเสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันค่ะแกอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็มาโบกครีมบำรุงหน้ากันจ้าขาดไม่ได้เลยคือกันแดดอยู่บ้านฉันก็ทากันแดดเด้อโบกเข้าไปจ้ะโบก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 แล้วก็หวีผมให้เรียบร้อยนะคะ
ที่
จะได้ไม่เป็นรังนกค่ะแก
หวี
ให้มันดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ออกไปอุ่นข้าวนะคะทุกคนว่ากับข้าวนี่คือถ้าวันไหนแม่ทำเยอะก็คือจะเก็บไว้แล้วก็อุ่นไว้กินตอนเช้านะคะ
จะบอก คือ
เพราะตอนเช้าจะไม่ค่อยมีอะไรกินจ้า
อันนี้
ก็คือซุกี้กินมาหลายวันแล้วเพราะว่าไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรอินกับซุกี้มาก แต่ไม่ใช่ซุกี้มารวมเด้อแล้วก็เทลงกระทะไปเลยจ้า
เสร็จแล้ว
แล้วก็คนเลคนเลคนเล และที่ขาดไม่ได้ในทุกๆวันก็คือมัทฉะนะคะทุกคน วันนี้จะชงเป็นมัทฉะ coconut บอกเลยว่าอร่อยมากดูสีดีคือน่ากินมากแก วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามได้ซ่อมตุ๊กตาสักทีหนึ่งคือตุ๊กตาเน่าของเราเองจริงๆชื่อดองหรือชื่อดูกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วคือน้องเป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ฉันซื้อเองกับมือตอนนั้นประมาณสามร้อยกว่าบาทรู้สึกว่าแพงมากอะมือการเย็บปักถักร้อยฉันทำได้สุดสามารถเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่
มัน คือ คือ ฝีมือ
อี พี หน้า